มา เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ เมื่อวานส่งการบ้านไม่สำเร็จ แต่ว่าก็ ไม่ได้ทุกข์อะไรค่ะ ก็รอบรอบแรกก็ เอ่อคิวคิวตกไปอยู่หลังอาสมใจอาอาอาใจน้อมศิลนำนำใจน้อมศิลหรือชื่ออะไรสักอย่างค่ะ กบจำไม่ค่อยถูกค่ะ ก็อุ้ยนึกในใจโชคดี เพราะว่า กบ ตอนนี้เข้าโรงเรียนของหนูกำลังแบบว่าเคร่งครัดเรื่องมื้อเดียวนะคะ กบก็เลยอุ้ยโชคดี กบรู้สึกว่า แรงตกแล้วตาลายแล้วด้วย ก็อุ้ยโชคดีที่คิวมันตกไปค่ะ พอรอบสองก็ สัญญาณไม่ดีค่ะ ก็เลยเออไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ส่ง พอดีครูรู้แจ้งตอนตอนเย็นว่าเดี๋ยวมีส่งพรุ่งนี้อีกก็ แต่ตอนตอนที่ว่า ตอนที่ว่าสัญญาณไม่ดีหายไปก็เลย โอ้ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกทุกข์อะไรค่ะ ตรงนั้นก็ผ่านไปได้ค่ะ วันนี้กบจะมาส่งการบ้านเรื่องใหม่ดีกว่า ไม่ไม่ส่งเรื่องขนมแล้ว <laughs> ฟังเยอะแล้ว ค่ะ ได้ความรู้เยอะแล้วค่ะ วันนี้กบจะมาส่งการบ้านเรื่อง กสิกรรมไร้สารพิษค่ะ กบไป ฉลองหนาวเมื่อตอนที่ว่าปลายมกรามาถึงต้นกุมภาค่ะ ก็เลยได้ความรู้ตรงนั้นกลับมา ก็มาถางป่า คือกบจะมี เอ่อมีมีบ้านอยู่อีกหลังนึงนะคะ มันก็จะเป็นตึกแถวเหมือนกันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันจะเหลือพื้นที่อยู่ด้านหลังอยู่ประมาณน่าจะสิบหกตารางวานะคะ กบก็เลยแล้วป่ามันรกมาก มันสูงแบบต้นยามท่วมหัวกบเลย ทีนี้กบก็มาถางถางถางคนเดียวด้วย ค่ะ ถางป่าคนเดียว แล้วก็ พอถางเสร็จกบก็ทำ balanced culture ตามที่อาจารย์สอน ค่ะ แล้วกบก็ปลูกผัก ก็มีปลูกตอนนั้นปลูกเริ่มเริ่มมาปลูกช่วงปลายกุมภา ก็ปลูกพวกผักบุ้งปลูก green oak red oak แล้วก็เม็ดน้ำเต้าได้มาจากน้ำหมู น้ำหมูเอาไป เอาไปแจกที่ภูผาค่ะ แล้วก็ปลูก มะระขี้นกค่ะ แล้วก็ ถั่วพูพวกนี้ค่ะ แล้วก็ตอนช่วงนี้ก็มีดาวดอย ดาวดอย ดาวดอยออกดอกแล้วดาวดอยที่ได้เม็ดพันธุ์มาจากภูผาค่ะ ดาวดอย ต้นกล้วยน้ำว้ามะละกอพวกนั้นค่ะปลูก แล้วเสร็จแล้วก็ จากที่พ่อบ้านเขาเคย เขาเคยสบประมาทกบไว้เนาะว่า <laughs> หน้าอย่างเธอเนี่ยนะ <laughs> ได้เม็ดพันธุ์อะไรมาหรือต้นอะไรมาก็ เอาไปให้แต่คนอื่นปลูกไปให้เตี่ยปลูกมั่ง ให้ ให้ ตัวพ่อบ้านปลูกให้มั่งอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ตอนนี้ก็ได้กินมะระขี้นกเขาชอบกินมะระขี้นกนะคะพ่อบ้าน ก็ได้กินมะระขี้นกที่กบปลูกอ่ะ แบบมันดกมากเลยค่ะได้กินแบบ แทบจะแทบจะ วันเว้นวันสองวันต้องไปเก็บทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ได้แจกได้แจกเพื่อนบ้านด้วยค่ะได้แจกเพื่อนบ้านได้แบ่งปันด้วยค่ะแต่ยังไม่เยอะมันยังไม่เยอะก็จะได้แบ่งปันนิดนิดหน่อยๆคนที่แบบสนิทสนิทกัน ค่ะ แต่ว่าทีนี้ก็ มันก็ก็ คนที่ติดตามกบพวก เอฟ ซี ในเฟซเขาก็จะก็เป็นแรงเหนี่ยวนำบางคนก็ไปทำตามไปปลูกในกระถางบ้างอะไรบ้างค่ะก็ถือว่าเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดี เขาก็จะไปปลูกผักตามกันแล้วก็เขาก็เขาก็งงกันเหมือนกันว่าเอ๊ะ จากคนที่ไม่เคยทำเลยแล้วมาปลูกแบบไร้สารพิษทำไมมันปลูกผักได้งามอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมปลูกผักได้งาม แบบแบบไม่น่าเชื่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้ก็ กบปลูกไอ้ พวกผักบุ้งพวกเนี้ยจะทน แล้วก็ อันไหนที่เป็น อย่างกวางตุ้งอาจารย์บอกท่านอาจารย์บอกว่าผักปัญญาอ่อนอันนี้มันก็จะเลี้ยงยากเนาะมันก็จะโตยากนิดนึงค่ะทีนี้ก็มาปลูกฟักทอง พอใบมันโผล่มาปุ๊บ ใบอย่างงามเลยพอวันรุ่งขึ้นก็ไปดูอีก เรียบร้อย เรียบร้อยมาแหละแมงกินหมดค่ะ เอ้ากบก็เลยเออไม่เป็นไร ก็ตรวจใจตัวเองว่าทุกข์ไหมโอ้ตรงนี้ไม่ทุกข์ไม่เป็นไรอยากกินกินไปกบก็ปลูกใหม่ รอบสองมาใบออกมาอีกใบอย่างงาม เสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นไปดูใหม่เรียบร้อยคุณแมงอีก สามรอบก็ปลูกสามรอบเหมือนเดิม ทีนี้ก็ ก็เลยปรึกษาขออนุญาตเอ่ยน้ำอาแหววเอาพี่แหววนะคะพี่แหววแกก็บอกว่า เอา ลองเอาเอายูเรียของเราสิยูเรียพระพุทธเจ้าอะค่ะ นี่ก็เอาไปลดอีก ใบก็อย่างงามเลยพอเช้ามาอีกวันหนึ่งเรียบร้อยคุณแมงอีก เอ๊ะแต่ว่ายังไม่ได้ลองวิธีพี่นุชแนะนำว่าให้เอาน้ำขี้เถ้ากบยังไม่ได้ลอง เสร็จแล้วก็เออกบก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรทีนี้ มันมีอยู่ว่า กบเช้าก็ไปปุ๊บกบจะเห็นมีแมวอยู่สองตัวมันจะมาจ้องอยู่ที่กำแพง พออีกวันหนึ่งกบไป ขี้แมวอะค่ะมันจะ มีอยู่ตรงที่ว่างๆเนี่ยตอนแรกไม่ตอนแรกยังไม่ไม่เห็น ได้กลิ่นลมพอลมโชยมาโอ้กลิ่นขี้แมวอีกแล้วคือกบเนี่ยไม่ชอบขี้แมวตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กเนาะคือมีความชิงชังตรงนี้ เอ้าขี้แมวมา ก็เอออ่ะไม่เป็นไร กบก็ไปเอาไปขุดๆแล้วก็เอาฝังดินกบไว้ พอวันหลังมาอีกแล้ว สรุปว่ามีทุกวันทีนี้วันที่ฝนตกกบก็คิดในใจโอ้ยแมวคงไม่มาขี้หรอกถึงขี้มันคงละลายไปกับน้ำฝนแล้วแหละ ปรากฏว่าพอฝนตกเช้าอีกวันหนึ่งไป วันที่ฝนไม่ตกนะไปดู ปรากฏว่าขี้แมว หลายกองเลยค่ะ ก็เลยว่าโอ้จะเอายังไงดี กับขี้แมวที่แรกก็ว่าไม่ทุกข์ใจเนาะแต่ว่าพอระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน มันก็คิดแต่เรื่องขี้แมวจะจัดการยังไงแล้วจะทำยังไงให้มันไม่มาขี้ มันก็ได้กลิ่นของมันมันก็มาขี้ซ้ำ ก็คือ ว่าตัวเองไม่ทุกข์ก็เฝ้าคุ้นคิดแต่ขี้แมวอะค่ะค่ะก็ ส่งการบ้านครูรุประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ทุกข์กับขี้แมวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่อยากไม่อยากให้แมวมาขี้
ค่ะ
ทำไงดีคะไล่แมวไปหรือว่าทำยังไงดีคะ
ก็ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่เอาไปไปฝังดินเอากบกบไว้อะค่ะ แล้วมันก็ จิตเออกิเลสมันก็คิดไปอีกพอลมโชยมา กลิ่นขี้แมวแบบนี้น่ะมันเป็นกลิ่นแมวกินหัวอาหาร เอ้ามันยังไปคิดอย่างนั้นอีกยังไปแยกออกอีก <laughs> อันนี้อันนี้กลิ่นแบบแมวกินธรรมชาติ ค่ะ
ก็ ลองทำแบบที่ท่านอาจารย์เพิ่งพูดไปสิคะ
ค่ะ
อย่าไปอย่าไปเอ่อ มีความสุขกับการที่ไม่มีกลิ่นขี้แมว แล้วก็อย่าไปมีความทุกข์กับการที่มีกลิ่นขี้แมว จบแค่นี้ค่ะลองลองทำดูไม่รู้ว่าจะยากหรือง่ายก็ลองดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองดูก่อน ถ้าทำได้จบเลยนะคะไม่ต้องไปโกยขี้แมวอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณรุสาธุค่ะ
ค่ะ
ขี้แมวมันเป็นปุ๋ยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กบกบว่ามันเป็นปุ๋ยได้หรือเปล่า
พบว่าได้ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้มันมันชังอะไรของขี้แมวมันเป็นปุ๋ยก็ดีดีดีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ
มันก็ดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ค่ะช่าง
แต่มันชังอะไรต้องตามให้รู้ว่าเรา
ช่างตรง
เราอยากอะไรเราไม่อยากอะไรอะค่ะทีนี้ตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องขี้แมวเนี่ย กบอยากอะไรหรือไม่อยากอะไรคะ
ไม่ไม่อยากได้กลิ่นขี้แมวอะค่ะเวลากบไปรดน้ำค่ะ
ไม่อยากอืม ไม่อยากได้กลิ่นขี้แมวแปลว่าเราชังกลิ่นขี้แมวเนาะเราชังกลิ่น
ค่ะ
ชังกลิ่น
ค่ะ
ถ้าได้สัมผัสถ้าไม่มีกลิ่นนี้ใจเราจะเป็นสุขใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ถ้าได้กลิ่นนี้แล้วมันก็เลยเป็นทุกข์ตอนเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยแหละถ้าเราตามไปเจอเราจะได้หยุดอยากสุขทุกข์กับกลิ่นขี้แมว
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นสุขไม่ไม่อยากได้สุขไม่อยากได้ทุกข์จากกลิ่นขี้แมวเนี่ยไม่อยากได้สุขหมายถึงถ้ามันไม่มีกลิ่นขี้แมวแล้วเราก็จะเป็นสุข
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราจับอ่าเราตามไปถึงความอยากของเราได้ว่าเนี่ยมันมันอยากได้สุขลวงอะไรไม่มีกลิ่นขี้แมวใจเราก็จะเป็นสุขพอเราพอเราไม่อยากได้กลิ่นนี้น่ะเราก็มองไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยนะ ไม่ไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยแต่ว่าถ้าเรามาไม่อยากไม่ชอบไม่ชังแล้วคือไม่อยากแล้วเนี่ยไม่อยากได้สุขทุกข์กับเรื่องของกลิ่นขี้แมวหรอกมันจะมันจะมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น มันจะมีกลิ่นใจเราก็ไม่ทุกข์
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นใจเราก็ไม่ทุกข์เนี่ยจากนั้นเราก็จะเราก็จะพิจารณาต่อได้นะว่าเออมันเอาประโยชน์ได้ไหมกับสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เรายังห้ามเรายังไม่มีวิธีการห้ามเขาใช่ไหมคะ แต่ตอนแรกอ่ะเบื้องต้นสุดเราก็ห้ามทุกข์ของเราก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหยุดความทุกข์ของเราก่อนก็คือหยุดอยากตัวนั้นอ่ะถ้าเราตามไปเจอตัวอยากแล้วแล้วเราหยุดอยากตัวนั้นจากนั้นก็ค่อยมามาดูวิธีการจัดการอีกทีหนึ่งเออมันมีเกิดขึ้นมันก็เอาประโยชน์ได้เนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยให้เราได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เออเราอาจจะไปเอาดินกบนั่นแหละเพราะว่าเออตัวนี้มันก็แต่ว่ามันอยู่ในดินนะมันก็จะเป็นปุ๋ยไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราล้างความชังตัวนี้ได้เมื่อไหร่สถานการณ์ของเรื่องแมวเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีวิบากกรรมปัจจุบันตัวชังของเราไปเป็นไปส่งผล คือเรามีกิเลสอยู่เนี่ยมันส่งผลมันจะเป็นวิบากร้ายมันส่งผล ไม่อยากอะไรมันจะได้สิ่งนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหยุดอยากแล้วเนี่ยมันก็จะมี วิบากเก่าเขาจะส่งผลยังไงมันก็เรื่องของวิบากเก่าใช่ไหมคะเรายินดียอมรับอ่ะแต่เราไม่สร้างวิบากใหม่ วิบากใหม่ของเราคือเรา เราไม่สร้างความชังเนี่ยเราหยุดความชังของเราเนี่ย โดยการหยุดอยากของเราเนี่ยแค่เราหยุดอยากเราก็เป็นสุขแล้วมันจะขี้ก็ได้ไม่ขี้ก็ได้ใจเราก็เป็นสุขเพราะว่าเราไม่ได้ชังกลิ่นของขี้แมวแล้ว เราก็สุขได้แล้ว
ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์เนี้ยก็แก้ไปตามเหตุปัจจัย เอาประโยชน์ให้ได้เราก็จะมองเห็นประโยชน์เออมันมีประโยชน์มีโทษยังไงจะจัดการยังไงก็หาวิธีไป ตามที่ตามที่จะเป็นไปได้แต่เราไม่สุขไม่ทุกข์แล้ว
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะรู้สาธุค่ะ
โอเค โอเคนี่เรื่องของขี้แมว <laughs>
ค่ะ
เป็นเอาชีวิตเรานี่มันจะเจอหลายเหลี่ยมหลายมุมมากนะคะอ่าหลายเหลี่ยมหลายมุมมากการมาเล่าสู่กันฟังมันก็ดีแบบนี้เนาะได้ได้เห็นหลายเรื่องนะคะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคอนุโมทนากับกบค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋ออนุโมทนาเรื่องของการบำเพ็ญเรื่องเรื่องกสิกรรมด้วยนะคะ ยินดีด้วยแล้วก็ยินดีที่เราทำประโยชน์แล้วก็มีคนอื่นได้มาเรียนรู้ตามนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะ อ่าสุวิชัยค่ะ